อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อสับปะรด เป็นหมักจุลินทรีย์ที่ตลาดไทยอีกแล้วนะคะ อันนี้ซื้อไปห้าร้อยกิโล สับปะรดห้วยมุ่นหวานหวานสวยๆเยอะมาก ครบแล้ว นี่ค่ะ วันนี้วันพุธ นี่หนึ่งเข่งนะคะเข่งละร้อยยี่สิบห้า
เดี๋ยวฟันนี่เลยเนาะฟันใส่เลยเนาะ
ฟันเลย
นะไอ้
นี่สองเข่งสามเข่งสี่เข่ง เข่งละร้อยยี่สิบห้าสี่เข่งห้าร้อยโลพอดี
นู่นห้าเข่ง
ดูแล้วสี่เข่ง
เผื่อจะแถมเผื่อจะแถมให้เข่ง
สับปะรดสวยๆสวยๆหอมๆไม่มุ่น
ปิดท้ายเหรอ ปิดท้ายป่ะ
ยังไม่ต้องปิดก็ได้ยังไม่เต็ม สวยๆนะคะ วันนี้ห้าร้อยโล กำลังตัดโยนขึ้นรถ ก็ให้เขาตัดยอดตัดจุกให้ โอเคถ่ายให้ดูนะคะลานผลไม้สับปะรดที่ตลาดไทย ห้วยมุ่น โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยจะ ไปทำ ตอนสับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู